ไม่เอานะมายืมภาระคนอื่นนะเลทแพงนะ
ผมบอกตรงนะ4 ล้านเยนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีพร้อมไม่เช่าแล้วนะเว้ยแล้วคุณก็ไม่ยอมจ่ายเงินประกัน insurance เขาอะ
อย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขามาดูคลิปเดี๋ยวเขารู้ อันนี้เราจะไปไหนครับคุณโกโก้
295
อุ้ยอุ้ยไอ้โก้ฝากถึงกระจับนะจับแล้ววะ
มันชื่ออะไรวะ
ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไร ยุอย่างเดียวไอตัวนี้อุ้ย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 ไม่ซื้อเหี้ยเลยอุ้ยอย่างเดียว ไออัพมันพาไปไหนเนี่ย เปิดคลิปครับ โอ้โหดูคนมหาศาล แล้วไหนบอกว่า เศรษฐกิจไม่ดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อเข้ามาแล้วนี่ อย่าบอกนะว่านั่นโบโบ
ไหน
เฮ้ยฝากดิ
โอ้ย เด็กติดกล้องล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณใครพาใครมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เพิ่งเจอกันที่สนามบิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผมยังไม่จ่ายตังค์คุณเลยนะ
ค่าอะไรอ่ะ
ค่าอะไรสักอย่างที่คุณส่งมาไอ้ที่รองแก้ว JFA อะไรอ่ะ
ให้
เปิดรับออเดอร์ดิเปิดรับออเดอร์
เปิดแล้ว ช่องทางไหน
ไลน์
เออกรุ๊ปไลน์หน้า Facebook Bobo Old School นะครับ ได้เลย แล้วเดี๋ยวอยากได้อะไรก็ทักในกรุ๊ปไลน์มา
มาคุณไปคนเดียว
นี่ให้เมียยืนอยู่นี่
อุ้ยเจอดีครับ รอเช็คอินก่อน
ทำแบบผีหรือเปล่า
จะทำไม่ได้ทำ เข้ามาข้างในแล้ว ว่องไวไหม
ไวมาก
ไวไหม
ไวมาก
เดี๋ยวนี้เขาทำสุวรรณภูมิเขาทำเร็วนะ
เร็ว สมัยก่อนมันช้ากว่านี้เยอะเลยนะ
ใช่ใช่
เหลือเวลาเยอะ
อาเช่จะซื้ออะไรฝาก
แค่ที่
คาเทียมึงจะมาคาที่ที่อะไร
อ๋อ
แล้วฝั่งนู้นอะไร
ชาแนล
ชาแนล
ชาแนลชาแนล
อ้าวเราไปซาลอนเหมือนเดิมครับทุกต้นปีสนับสนุนด้วยการเดินทางโดย
BridgestoneThailand แล้ว ก็ FullFunction แล้วก็มันวาวครับ
Bridgestone Thailand
นี
Full Function แล้วก็มันวาวครับ
่ใช่ครับผม
เราไปทำคอนเทนต์กันที่นู่น
ใช่
สนุกสนานกันแน่นอน แต่ว่าตอนนี้หิวไหม
หิว
เบาๆบางๆไหม
ถ้าหิวนี่อยากกินเนื้อต้องกินที่ไหน
เอาสินทรฮะ
นี่ <laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเราไปหาอะไรเบาๆกินไง
เบาๆแล้วประทานกันท่านก็จะเห็น vlog แบบนี้นะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ท่านคงได้ดูคลิปในออโต้ซาลอนไปแล้ว
ใช่
คลิปในออโต้ซาลอนในปีนี้เราจะเป็นแบบแนวตั้ง
ใช
เป็น่แบบคลิปสั้นแล้วขอลองอะไรใหม่ๆบ้าง
ใช่อยากลองอะไรใหม่ๆ
เป็นคันๆไป
กระทัดรัดแล้วก็แบบได้สาระ
คลิปหนึ่งไม่เกิน5 นาที
อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เริ่มใหม่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยเราจะไม่มีคอนเทนต์ยาวๆให้ดูละ
ใช่
แต่ว่าใน vlog อันเนี้ยที่เราถือ
มี
ถ่ายกันแบบเนี้ย
นี่
เราจะมีตั้งแต่เดินทางแบบนี้ ตื่นเช้านอนที่ไหน ห้องนอนเป็นยังไง
กินยังไง
เช่ารถยังไง
อาหารมื้อแรกถึงญี่ปุ่นเราจะกินอะไรกัน
เสร็จแล้วเราไปเที่ยวไหนต่อ
เออ
ทำอะไรกันบ้าง
เออ
ทำกับข้าวกันทุกมื้อเย็นไหม
โอ้กูดูทรงแล้วว่าต้องซื้อแดกแน่นอน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอาจจะหาอะไรทานก่อนที่สุวรรณภูมิ คุณมาได้ยังไงครับ
เมารถดิลงมาอ้วกกันดิ
แล้วแลกเงินสดยัง ไม่เอานะ มายืมภาระคนอื่นนะเลทแพงนะ
ผมบอกตรงนะ4 ล้านเยนอ่ะ
เฮ้ย
ที่แรกมา
ซื้อตา
ไม่ที่ยืมพี่อะ <laughs> ตั้งแต่อะไรนะ20 บาทต่อ100 เยน ช่วงนี้เราก็เดินหนัก แลกมา10,000 เยนเท่าเดิม
นี่สุดยอดครับ วันนี้เขาบอกว่าเขาแต่งตัวสบายๆเขาจะไปซื้อรองเท้าที่นู่นครับ เขาบอกว่าไนกี้เขาเลิกใส่กันละเขาจะใส่อาดิดาสแล้ว
อ๋อจะไปสายวิ่ง
ใครมันจะไปใส่ไนกี้ไว้ไอ้เหี้ย
ใครอะไรเฮียมือไนกี้เลย
ไอ้สัส
กูนี่คนไทยแท้ไอ้สัตว์อ่อน
เออได้รู้ว่าเป็นคนไทยแท้
ผมอาดิดาสคนเดียวเลย
เดี๋ยวไปซื้ออาดิดาสซื้ออาดิดาส
เฮ้ยแต่ผมรู้ยังคุณเขาไม่โจทย์นะ
ไม่มีผมไม่เล่น
ไอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ให้พี่เป็นกรรมการไง
ผมไม่เล่นวิ่งกับพวกคุณ
วันที่14 กุมภาวันแห่งความรถชื่อเขาตั้ง
อ๋อ เขาจะไปวิ่งโชว์ที่
ก็ Street Dog Fest ก่อนวันงานเราจะมีการวิ่งขึ้นดอย
ใครวิ่ง
เขา
เอารถลงมาเลยป่ะ
เรียกก่อนเลยตอนนี้ล่ะ
มึงจำได้ไหมว่าขอนแก่นน่ะเขาให้กูเอาจักรยานไปด้วยแต่เขาไม่ได้เอาจักรยานเขาไม่ได้แกะซิปเลยนะ
ใช่เหรอ อ่า
ก็อยู่ใน Mark Two ก็ไปยังไงก็กลับอย่างนั้นเลยไม่ได้ออก
แล้ว
เอาไปเป็นพ็อปบนรถ
แล้วให้หนักรถเรื่อยๆไปเรื่อยเออดีเหมือนกันนะ
ทุกวันนี้ยังไม่เอากลับจากอุยเอิร์ธเลยนะ
เอ้ย
จริงเหรอ
ก็ยังวางอยู่นั้น
ไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวเอาไปทีเดียวที่เชียงใหม่เลย
แล้ว
เราจะวิ่งหรือปั่น
ไม่อันนี้วิ่งจริงเปล่า
วิ่งจริง
วิ่งจริงป่ะ
จริง
จับมือ มีพยานนะ
มึงวิ่งกับกูด้วยนะ
ไม่วิ่ง เดี๋ยวขับรถตามไง
เดี๋ยวรอดูนะเอาเข้าจริงๆไม่วิ่งหรอกเชื่อดิไม่ตื่นป่วยเต็มที่ตอนนี้เมื่อไหร่จะเสร็จเบอร์เกอร์คิงหิววิผาย
หิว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 
อ่ะก็จะกินคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไร้สาระไปตลอดทางสนุกสนานก็รอดูกันแล้วกัน
ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมด
คุณเมาส์มอยอะไรกันเนี่ยเสียงดังโวยวาย
เมามอยเรื่องอาหารบนเครื่อง
ปีที่แล้วใครสั่งมังสวิรัติ
กูไม่ใช่สั่งมา no calorie เอาแคลอรี่น้อยๆมาเสิร์ฟปุ๊บแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แดกไม่ได้เลย
แดกไม่ได้เลยเฮีย แล้วเนี่ยวันนี้มีเปล่า
รอบนี้จะมีเนื้อกับไก่
เย่
เนื้อกับไก่สองคนกิน
อะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้
เนื้อสองคนกินไก่
สองคนกินเนื้อสองคนกินไก่
ลุ้นเอาว่าใครกินเนื้อ
เราเป็นนายพรานล่าเนื้อ
กู
คุณอ่ะ
กลัวมาเป็นมังสวิรัติชิบหายกูกลัวแม่งหักดิบอ่ะ
มึงต้องลดหุ่นหน่อย
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
ไม่เดี๋ยวไปญี่ปุ่น
นี่ขนาดยังไม่ไปยังบวมขนาดนี้เลย
ดีก่อน ใช่
แล้วไปจะบวมขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ยแต่กูบอกเลยนะทริปเนี้ย ถ้าบ้าน Airbnb มีห้องแยกนอนกูขอแยกเลยนะ
ไม่มี
เพราะช่วงนี้กูนอนกลหนักมากนะ
กูก็หนักกูก็กลหนัก
ไม่มี
กูหนักมากนะกูหนักสุดๆเลยนะตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อน
จริงๆเดี๋ยวบ้านที่เราจะไปนอนครั้งเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวมีปัญหา
เฮ้ย
คุณทำอะไร เป็นไร
หาหูฟังหาหูฟัง
ตอนนี้ก็เหมือนกันไอ้นี่พอได้ของที่ต้องการก็ เนี่ย
อุ้ยตกใจ
ตั้งแท่นตั้งอะไรเสร็จก็
กำลังเก็บตัวจะดูสาธุ
ดูอะไรตามมึงบวมขนาดนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูสาธุก่อน
เขาไม่ได้ดูสาธุตั้งแต่ตอนแรกเขาบอกไปถึงญี่ปุ่นก็น่าจะจบพอดีซีซั่น2
แล้วมึงก็ไม่นอน
ผมพนันเลย
ไม่ถึง5 นาที
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่จบตอนแรกหรอก
สากระใจกูแน่นอน แล้วดูส่งไป
แล้วข้างหลังผมใครวะ
เฮียปอเฮียปอ
เราจะไม่ถ่ายมุมนี้นะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนอะไรเราไม่ถ่ายนะครับ ถ่ายทุกเทปเลยเบื่อ
แต่ฝั่งนี้เห็นฟูจิไหม
รู้ได้ไง
รู้ประกันบอกมาฝั่งนี้
ประกันบอก
ฝั่งนู้น
ประกันบอกอะไร
ประกันบอกใคร
ประกัน
เจอกันอีกทีป้ายเช่นเลย Welcome to นาริตะมาริโอ นะครับ จะหลับอยู่ละปลุกมากินนี่ เนื้อครับ คุณอะไรอ่ะ กะหรี่เหรอ กะหรี่ แล้วก็เนื้อครับ
What is this? ข้าวหน้าเนื้อ ของโปรด
ออกมาแล้ว โอ้โห ชีวิตคนเรา นี่เสื้อเทปะ ลูกหลานใบหยกลูกหลานใบหยก เราไปคันนี้นี่ ใช่
อยากถ่ายรูปเลยนะ
เร็วเร็วเร็วโหไปถ่ายรูปไว้ หนาวไหมครับ
ฟันออกปากแล้วเนี่ย
มึงก็ยังไม่
เอาไม่อยู่
พวกมึงก็ยังไม่ชินกันนะ
อุ้ยอันนี้มันหนาวฝนมันตก
นี่มึงดูดิหนาวที่ไหนอ่ะ
โอ้โหสั่นทั้งตัวแล้วล่ะ
เออ
ไม่หนาว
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 หนาวเลย
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว ก็
1.6
อันนี้บอกครับบล็อกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละสนุกสนานกันไปเรื่อยๆนะครับนี่เรารอขึ้นรถตู้ แล้วเราเช่ารถไว้ 5 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
นี่นะเวลาเช่ารถก็ต้องมาตรงนี้นะครับ
เขามีแต่เบาะอุ่น
เรามีความรู้สึกว่าการใส่เสื้อตัวนี้ต้องดูรวยนะ ทำไมเราทั้งดูจนนี่ ทำไมใบหยกเขามีรถอะไรมาแล้วทำไมเราดูจนจน
เดินออกมาโอ้โหลมตีหน้ากูรีบเดินเข้าไปใส่เสื้อเลย
ทีไปกี่ที
3 ที
ทีแรงวะ
แรง
เอาคืนวะ
โดนได้เลยโดนแป๊บเดียว มึงอะเดี๋ยวโดนแป๊บเดียวเลย
นะมึงให้กูเช่าเลยนะ มึงให้กูเช่าอะไร
เชียร์
อีโว
เอ้า
อีโว5สีเหลืองขับที่นี่เลย
โหแล้วล่ะ
เฮ้ยเห็นยังเห็นไอเอฟอะไรวะแรงครูเซอร์ใหม่ปะ
เฮ้ยไปดูดีกว่าดูดีกว่าเฮ้ยมีพร้อมไม่เช่าแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยน่าขับอ่ะ
น่าจะสบายนะ
ขับสี่
ขับมาสบายแต่นั่งพวกเราไม่พอ แลนด์ครูเซอร์ดีกว่า ต้องอย่างนี้ดีวะพวกเราเนี่ย ผมไม่ได้ทำแบบขี่มาปีนี้ดิแต่สุดท้ายนะบอกท่านผู้ชมนะที่ยังไม่เคยมาออโต้ซาลอนนะเชื่อผมนะนี่เชษ ดีสุด ที่สุดของนฤเบศ
ราคาดีนั่งได้เยอะขนของได้เยอะจบสุดแล้ว
ใช่
ประหยัดน้ำมันด้วย
โนอา
เรือโนอา
คือมาญี่ปุ่นต้องไฮบริดเท่านั้นนะ
โอ้โคตรสบายเลย
ไม่ไฮบริดชีวิตมึงรันทดนะกูบอกก่อน
อยากรู้ว่าไฮบริดกับธรรมดาไฮบริดจะแพงกว่าปะ
ถ้าในเมือง
ราคา
แพงกว่าดิ
เช่านะ
แพงกว่าแพงกว่า
แต่มันแพงกว่าไม่กี่บาทนะ
นิดเดียว
เอาไฮบริดเถอะ
คุ้ม
แพงกว่าประมาณ
คุ้ม
ก็มีปีหนึ่งที่เราเช่านิสสันมาร์ชอะ
35,000
ที่ได้มาร์ชเก่าๆอะที่ผมขับอะ
อ๋อ
นั่นก็กินน้ำมันสะดุ้งเลยนะ
แล้วเราได้นี่ไงไอ้อีทป่ะ
คุณได้คลิกคุณได้คลิก
คลิกคลิกคลิก
คลิกเหรอ
คลิกเขาเครื่อง
ใช่เหรอ
คุณได้คลิกที่คุณเอาไปรูดฟุตบาทแล้วคุณก็ไม่ยอมจ่ายเงินประกัน
เขา
insurance เขาอะ
อย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขามาดูคลิปเดี๋ยวเขารู้
ฟังออกเลยนะ
แม่งขับรถเลี้ยวมาแม่งแดกฟุตบาทข้อง
ไปทะเลสาหร่ายมันกินฟุตบาทเยอะมองไม่เห็นนี่มันดำหมดแดกแม่งเลย
นี่ฝนตกนะบรรยากาศ
ฝนตกฝนตก
ที่7เช้า
เดี๋ยวให้ทีมงานเราไป อ่ะ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะครับประมาณนี้
อาหารมื้อแรกเราต้องแวะไหนก่อน
จุดมุ่งหมายแล้วต่อไปคืออะไรครับพี่โก้ครับ
ไม่มีครับ จุดหมายแรกจริงๆแล้วคือเราจะเข้าโรงแรมแต่มันเช็คได้4 โมงเย็น
โอ้โห
นี่เวลาอ๋อนี่เวลาเท่าไหร่
คือเมื่อกี้ที่คุยกับพี่แป๊ะคือเดี๋ยว
2 โมง
หาอะไรรองท้อง
ดูเวลากินไปเซเว่นก่อน
ไอ้ต้องงั้นดิ
เอาให้รองท้องแล้วก็ถ้าดูเวลาแล้วเนี่ยไปอภิษได้ ก็ไปอภิษก่อน
หมดเลย
ไปซื้อของแจกท่านผู้ชมไง
อ๋อ
ในออโต้ซาลอนไง
เมื่อวานเราประชุมเรารู้แล้วว่า
บิสโตนไง
มีของพิจารณาการจากบิสโตนโดยเป็นการอุปการะคุณจาก
ถูกป่ะ ไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกู
คุณไม่ได้เข้าประชุม
กูไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกู
เดี๋ยวดูครับว่าอาหารมื้อแรกในเซเว่นเรา
ไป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 สุรเชษฐ์ขอภาษาญี่ปุ่นหนึ่งคำครับ
บูชีบูชี
แปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
เดินทาง กระจกฟ้าขึ้นอีกแล้ว
เอาไปโตโทษกันตัวไปคนละทาง
ถนนมันลื่น
ดิฟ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  I wanna need to know ไปไหนไหนเที่ย คนละขับ ไปกันดีดีไปปีทำกันทุกคนนะไม่มีใครทำเลย
ใครก็ทำกันไปที
บ้าใครก็ทำกันมีมึงทำคนเดียวแหละ ลุงตื่นลุง ลุง ตื่น
ไม่ได้นอน
พักสายตาอีกแล้ว พี่ปูพงศิษฐ์
อันไหนวะ
วันนี้เราจะไปไหนครับคุณ
295เราไปอาพิษก่อนเลยแม่งเสียตังค์ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเปิดคลิปได้ดีมาก
ซ้าย
ขับรถญี่ปุ่นไม่หลงถือว่าเก่ง
หลงก็ไม่แปลก
ได้ หลงทุกรอบ
ไปไปไปมาอาพิษครับอีก56 นาทีถึงนี่เพื่อ StreetDoc เลยนะ
เสียตังค์ก่อนเลย
เพื่อเป็นแฟนเราจะซื้อของยั่วท่านให้ท่านช่วยกันช่วยกดไลค์กดแชร์พวกเรา ในคลิปของพวกเรานะครับก็ไปดูได้ในโพเทนซ่าคลับใช่ไหม โพเทนซ่าคลับก็ไปดูกันได้ท่านดูด้วยได้รับของจาก ญี่ปุ่นด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะถ่ายไปก็เดิมๆปีที่แล้วก็ท่านี้แหละ
นี่เนี่ยเอานี่ข้าวผัดกับราเมงใช่ไหม
นี่ไง
เอาไม่เอา
นี่อะไร
นี่ผมเอานี่เดี๋ยวเอา
ผมสั่งไปแล้ว
อยู่พี่กลับไปไหนแล้วพี่
คือไม่ได้แดกเอาเนี่ย
ไม่กินแหละกูว่า
ก็มึงโง่
เฮ้ย
เอามากดดิกดดิ
ไม่เหรอ
กดกูบังให้
แล้วนี่จะอะไรเนี่ยคือ
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมันเพิ่ม
ดี ปลั๊กในกูกู้
เฮ้ยเอาดิเขาหากันอยู่เอาด้วยเอาด้วยด้วยด้วย
โทมิเทคนะเอาดิ
เอาดิเอาด้วยด้วย
แถมรถด้วย
เอาดิเอาดิ
2,000 บาท เฮ้ยมันมี
2 เซต
ด้วยเว้ย
ไม่ใช่นี่ไง220เขาจะเรียกก็220ข้างบนนะ นั่งรอมาแล้วมาแล้ว ข้าว 1,000 เยน สดชื่นนะ ของกระทะนะ โอเค ไม่แย่1,000 เยนพอดีเป๊ะ200 บาท รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวหวานมันเค็มดี <laughs> จูนเราจูนไป
เมื่อกี้ก็ซดไปซะเยอะเลย กินเยอะไม่ดี ตัวบวม
โซเดียมล้วน
เฮ้ยอันนี้หิวจริงว่ะเอาแต่ข้าวไม่กินหรือไม่หมดแล้ว
แม่นี่เขาผิดหวังเขาคิดว่าเป็นไก่
ใช่ ไอ้เจ๊บอกไก่ทอดพี่ไก่ทอด ไก่ทอดเลยหน้าหลังเด็ก ไม่น่ากินว่ะ
เมนไทโกะเมนไทโกะ
ได้อะไรบ้าง
พวงมาลัยครับ
กูพวงมาลัยกูไอ้เหี้ย
อ๋อถุงมือ
ถุงมือกู ได้อะไรบ้าง
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจฮอนด้า
โลละกี่บาทจ่ายไปกี่บาทที่เราต้องแบ่งเมื่อกี้
20,000
20,000ส่วนตูน
ครับพี่ ได้ ไอ้นี่มาแล้วนะปลอกแฮนด์ ที่ลิโคแลนด์
ได้ที่รูดขน
แล้วก็ที่รูดขนแมว ครับพี่ประมาณนี้
เช่น
พวงกุญแจ แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ แป้น ที่เลโก้แลนด์
คุยกับพวกคนจนแล้วเบื่อที่ไหน
โดนอะไรมาบ้างครับ
พวงมาลัยดิฟคิง 88,000 เยน ถุงมือดิฟคิง 12,000 กับอีก10 เยน
ร้านแรกก็
อะไรครับ
แล้วก็ หนังสือ เพราะว่าจะทำรถให้ลูกพี่อีกคนหนึ่ง เบนซ์ W140 อีกเล่มหนึ่ง กลับได้ไหม
เอาไปคืนเหรอ
กลับกรุงเทพได้ไหมหมดละ ดอกแรกก็จะเริ่มหมดตัวละ
เดี๋ยวพาไปต่อดอกสอง
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูสลับไปสลับมา ส่วนคนที่อยากจะรู้เข้าไปในช็อปเป็นยังไงต้องไปดูในเพจ StreetDoc พี่ตูนเขาจะถ่ายเป็นแนวตั้ง ก็จะเห็นพวกผมช้อปปิ้งกัน อันนี้ก็จะต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่ามันอาจจะหลายแพลตฟอร์มหลายรูปแบบหน่อย มันก็เป็นการสนุกดีขนาดท่านดูบางโตตัดไปตัดมาสลับไปสลับมาท่านยังดูเป็นแสนวิวได้เลยบางโตทำไมท่านจะดูของเราสลับช่องไปสลับช่องมา แล้วเหลือสักหมื่นวิวให้เราก็ยังดี เพราะเราไม่ใช่บางโต เดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะไปไหน
ไปไหนวะไม่รู้
ไปเต้นหน้าฟูจิ
ไปไหนอะ
Second Street
Second Street
บ้าน My Home My Home My Home แต่ Cycle Street เนี้ยเดี๋ยวกูจะเอากล้องนี้ลงมาเลยนะไอ้ตูนเดี๋ยวไม่มี
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวไม่มีเนื้อเดี๋ยวไม่มีเนื้อ
อันนี้เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์
เดี๋ยวไม่มีเนื้อเดี๋ยวไม่มีเนื้อ
ตาม
โอเค
ไปเรื่อยกล้องเนี้ย
เดี๋ยวกูตามเช่เลยเช่มันมันสุดแล้ว
อันตราย
ไป อีก9 นาทีถึงครับ
ไม่แล้วมันจะมีเสียงอย่างหนึ่งเวลาเราเข้าไปถึงอุ้ยอุ้ย แล้วทุกคนก็จะบอกอะไรวะอะไรวะอะไรวะเดี๋ยวดู
แล้ววิ่งกันไปเหมือน
มันเป็นอย่างนี้จริง
เป็นแบบหมาแตกตื่นกันนะพวกเราเข้ามาดู
ทุกคนจะเรียกคนนี้อยู่ที่เจอของใครจะเฮ้ยมึง
ประมาณ2ที่แรก
2ที่แรก
แล้วจะมีคนรับใช่ป่ะนี่265 275เราไปดูกันว่าเป็น
แต่เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวกลับถึงที่พักเดี๋ยวเอาของที่เราซื้อออโต้แบกมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะแต่ละคนแต่ละคนนะ
ใช่
โอเค คลิปแรกว่าอะไรไม่รู้แต่เช่ไปละตามสูตรเลย Cycle Street มันไม่เคยรอเราเลยว่ะ
อะไรไปแล้วเหรอ
มันไม่เคยรอเราเลยว่ะ
เดี๋ยวรอดูเถอะพวกรีบไปก่อนหาอะไรไม่เจอ
เพราะหน้ามืดไงหน้ามืดตามมัว
ทำไมมันชอบเป็นคนแบบนี้วะ
ยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ยเข้าไหน อุ้ยอุ้ยไอ้โค้งมาดิ
ยัง อะไรอีกอะมันคืออะไร
รองเท้าหลุยไง
เหรอ
ฝากถึงน้าจับน้าจับแล้ว
มันมีเต็มบ้านหมดแล้วมึง
แบรนด์เนม ราคาโคตรดีอ่ะ
ตอนนี้ rate ถูกแล้วนะ
มาลองของคุณมันไม่ใช่แบรนด์ไอ้ ยังจะเจอแล้ว
อะไรวะ
โอ้ยของมึงเลย ของมึงเลยจอแดนอะ
น่ารักดีอะ
27ว่ะ
นี่คือทางของ StreetDoc เลยนะครับ
โคตรถูกเลยเหี้ย ข้างล่างหน้าของผู้หญิง
เฮ้ยเสื้อที่สวยว่ะ Christian Dior
เฮีย เท่นะเนี่ย
มันชื่ออะไรวะ
ยูยูฮาคุโช ดูใครที
เอาไป
ดูใครที
วางที่เดิม ไป
แต่มันเท่นะ
ไปวางที่เดิม
เดี๋ยวเดินแป๊บนะ ผลประกอบการเป็นไงครับ
โอ้จะบางนู่น
ยังไง
กางเกง FR2 ที่เป็นกระต่าย
แล้วคุณอะไรฮะ
กระเป๋าครับกระเป๋า
สุพรีม
สุพรรณ
เท่าไหร่นี่ครับ
14,000 เยน
14,000 เยนไม่ได้อะไรยุอย่างเดียวไอศาสตร์ผลประกอบการไอตัวนี้อุ้ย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 ไม่ซื้อเหี้ยเลยอุ้ยอย่างเดียว
ตั้งแต่คุณใส่เสื้อ Top Secret มานี่คนญี่ปุ่นมองเต็มเลย
มองปะ
มองดิ
เอาดีเอาดีเอาดี
จริงตัวนี้จำหน่ายนะใครสนใจก็บอกว่าหลัง
ไป ยังไหนไม่ได้
หยอกหยอกหยอก
ใบหยกให้มา กินอีกละ
กองทัพต้องเดินด้วยซูชิ
เหรอ นี่ฮามะ
ร้านซูชิไหม ร้านซูชิไหมเฮ้ยแล้วคุณไม่หนาวอ่ะ
ผมจะไม่หนาว
พี่แป๊ะบอกว่าร้านนี้มีเปิดที่สาขาที่บ้านเราด้วยเหรอ
ร้านซูชิสายพานที่เปิดใหม่นะครับชื่อว่าฮามะซูชินั่นเองนะครับ
ไม่รู้เลยว่ะ
เห็นพี่แป๊ะบอก
ความพิเศษของที่นี่คือเขามีซอสให้เลือกถึง4อย่างนะ
โชยุมีอยู่4ชนิด5ชนิด
ไม่มันอันนี้คือพอนสึ
โชยุผสมพอนสึนะครับ
เฮ้ยมึงสั่งหอยมา
เออของมึง
ทูน่าสับเหรอ
ใช่โชยุสไตล์ซอสเซจ
ซอสเซจ
นี่ไง สายกินเขาบอกอยู่
ซอสเฉยๆไม่มีเศษ
ฮิดากะคอมบุ อะไรไม่รู้ คันโตะสไตล์ special ซูชิซอสเซจ
มาอีกแล้วเรื่องกู
แก้วอยู่ไหนวะ
แล้ว
อะไร
เอาอะไรใส่โชยุ
รออันนี้ก่อนแล้วกันวาซาบิเขาบอกว่ามันเป็น special ชูชิ นี่น่าเป็นเมนไทโกะ อ้าว อันนี้ไม่เค็มมาก อันนี้เป็น อาซูจิปลา แซลมอน top ด้วยอิกุระ นี่จะเป็นน่าเป็น ปลาฮามาจิป่ะ
เต็มพี่หมาย
อะไรเค็ม
ของผมไม่สนด้วยที่อ่ะ ต่อไปผมจะกินอันนี้ อีเคชิเมะ ดู
หวานหรือมันเค็ม
อร่อยอ่ะ ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
หวานเจี๊ยบเลยจริง
สุดท้ายท้ายสุด
มันหวานอยู่แล้วเหรอ
เออหวานเลยอ่ะ
หยอดหน่อยเดียว
ใช่
จบนะ6,149 เยน
คำนวณเอง
ดู
ออกมาแล้ว
9,500
ก็ 2,000
2,000
โดยประมาณกลมๆกลมๆ
5 คนนะ
5 คน 2,000 ก็คนละ500ก็
ไม่ถึง400
เออก็โอเคคนละ400ก็โอเค
โอ้โหแต่ก็กินแน่นเลยนะ
อ่ะทานเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง
ให้มาด้วย
ไปคริสตัล let's go
9,500
ทำไม
ว่ามันความเป็นมาของที่นี่เป็นไงบ้าง
เราหลายอย่างมากมาย แล้วเราก็ทาน ไอฮามะซูชิมาแล้วก็มาคริสตัล
ไอช่องจอดรถเนี่ยมันมีเยอะนะแสดงว่ามีรถซิ่งเยอะแน่นอน
ใช่ใช่ใช่เออมึงรู้ว่ากูปวดขี้อ่ะ ไป
ไปเฮ้ยโอ้โหเข้ามาก็ตื่นเต้นแล้ว
โอ้โหนี่ไง เดี๋ยวเรามาซื้อ นี่ไงฝา สุรเชษฐ์
โอ้โห
เฮ้ยนี่สิ
Custom หมอไปรอ custom กับโก้
เฮ้ยเขาจัดร้านใหม่นะ เป็น4 นาที อันนี้ลองสปริง spacer
Spacer
นี่ น่าซื้อนะเพราะรู้ป่ะเพราะบ้านเราบางๆแบบนี้ไม่มี
ใช่เนี่ยผมต้องใช้แล้ว
เนี่ย3,000 เยนเองอะ
เฮ้ยโหนี่ จัดเลย
ของวายด้วย
ใส่รีโว จัดเลยใส่รีโวไง ตอนนี้น่าตื่นเต้นสุดๆเลย อะไรรู้ป่ะขี้มา
เฮ้ยไปดิ ถ่ายอยู่รีบไปไหน
รีบดิ มาละกลับมาละ แนวตั้งแนวตั้งเสือเหรอ
อัดจบคลิปหนึ่งแล้ว
อันนี้แนวนอนละ
500
นิสโมเฮ้ยโหกินนี่น่าอภิษ8,000 เยน นี่6,750 เยน อ๋อ นี่ไง20ไฟสองป้ายเหรอ ไม่อินว่ะ มีคิ้วนี่ มีคิ้วนี่
ใส่วาลิน
แซมโค นี่ GSX 100 RX 8ขาดขาดเกินเกิน เหมือนจะอยากได้ แต่ก็มันก็ไม่มีอันนี้แต่เอานี้ก็ไม่มีอันนี้ ไม่มีอะไรละ หมดแล้วครับที่นี่ เขาขายส่งมากกว่า โอเค เดี๋ยวเราดูกันต่อ ซื้อมาขาย
ซื้อมาขาย เดอะโตเกียวดีบิว นี่
เหลือเฟือ
อันนี้มี18D
ให้เปิดให้ดู
เดี๋ยวให้เปิดให้ดู ยังไม่เปิดให้ดู
ฮะ
นี่อัมเป็นเจ้าของมากี่ปีแล้วเนี่ย
คันนี้น่าจะประมาณ 8 ปี
8 ปี
แต่นี่รถใช้งาน
อุ้ยใช่อะไร
เตะรถใช้งาน